ทีนี้มันจะมีตะไคร่น้ำ
สายนี้ไม่เรามาหมุนตัวนี้ออกนะครับ
มันหมุนน้ำมันก็จะออกเลยอาจารย์
จะมีลูกอยู่
สองระบบ
ทำพิธีปฐมฤกษ์ ลงก้ากัญชาครับ ที่ฟาร์มกัญชาหลังโรงเรียน บ้าน โรงเรียนบ้าน หนองตะคงนะครับหนองตะคง ลงก้าเรียบร้อยแล้วครับ ตามปฐมฤกษ์ 9:09 น.ลงก้าอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับสมาชิกนะครับ ผลผลิตมีจริง ต้นกล้ามีจริงลงจริงนะครับ ได้แจกได้นะครับ
ปลูกเลย
กำลังลงกล้านะครับ
ต้องแกะตรงรอยแตกมันจะมีรอยเนี่ยพอมีรอยเสร็จมันจะแยกนี่ลงปุ๊บเลย
ครับครับ
ถ้าเราผิดปุ๊บมันจะลำบาก
มันบางที
พี่ต้องซ้อน
ช้อน
สอดต้นไว้ พี่สอดนะ
ก็ต้องช้อนตูดเพราะว่าช้อนก้นเพราะว่าบันดินมันจะร่วง
ค่อม
เอียง
รากจะขาด
เอียงมือก่อนพี่เอามือวาง
เอามือช้อนทางโน้นเอามือซ้ายดึงถุง
เอาถุงออกดึงประคองดินไว้อะดินมันจะแตกหลุด รากมันจะขาดด้วย
พี่ได้เลย
ยิ่งกว่าลูกยิ่งกว่าเมียยิ่งหนอประคองก็จะ
ปลายรากมันคือต้องหาอาหาร
ครับพี่
ปลายรากมันต้องก็ปลายเข็มมุดอยู่เนาะ มันก็ต้อง รากมันกระเทือนมากไม่ได้
ผมจะหาเปลี่ยนเข่งนี้อยู่นี่อีกเข่งนึง
แล้วจับต้นตรงนะเราพี่โกยดินเข้าหา โกยดินข้างๆเข้าหาก่อน
แกไม่
ถ้าอีกหลายวันแม่จะทอด
แกไม่เคยเปิดแกไม่เคยปลูกต้นไม้ไง
พี่เราดิน
ให้มันเดินได้ก่อน
มันต้องประคองดินจากถุงเพราะว่ามันรากมันจะขาด
ต้องเดินได้ก่อน เอาถุงแค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวโกยดินตรงนี้แก
ขอต้องเพิ่มดินหน่อย
เพิ่มดินตรงนี้เพิ่มดินมันอยู่หลังตรงนี้แล้วรากมันจะเดินออกตรงนี้มันไล่เรื่อยๆ
ไล่ข้าง
มาสอนน้องน้อย
โรงเรือนหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่ต้นครับ
อันนี้ชุดฝั่งนี้440 ต้น
440
ฝั่งนู้น สองเรือนนี่880
อ๋อนี่
โรงเรือนหนึ่งกว้าง10
800
เมตรคูณ 3.6 เมตร
ครับ
ถ้าใส่ตามระยะนี้ ตารางเมตรละ4 ต้นใช่ไหม ตารางเมตรละ4 ต้น
อ๋อตารางเมตรละ4 ต้น
มันจะได้440 ต้น ก็มีช่องว่างระหว่างทางเดิน
440 ต้น อันนี้ถือว่าเป็น2โรงก็ได้ 800 กว่า
อันนี้เป็นโรงแฝดก็880
880โอเคครับ
880เพราะว่านั่นมันเป็นโรงแฝด
ครับครับครับ
ครับ มีหลายฟาร์มลูกข่ายเนี่ยก็ทำโรงเดี่ยว
ครับ
โรงเดี่ยวไม่ได้ทำแฝด
ครับ
ทำแฝดจะมีโรงแฝดเฉพาะของแม่ข่าย
ครับครับ
นะครับเป็นการนำร่องแล้วก็จะมีการปลูกรอบ
ครับ
เอาดออีก
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 1,500 ต้น
ครับ
นะครับตรงนี้เป็นการปลูกเพื่อการวิจัยเป็นความของคณะวิทยาศาสตร์ม.ราชภัฏ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะวิจัย ทุกฟาร์มนี่จะผ่านการอยู่ในกระบวนการของการพัฒนาและวิจัยนะ
ครับ
ครับเพื่อจะหาผลสรุปที่ชัดเจน นะครับแล้วเราก็จะเดินตามผลการวิจัยนะครับ
ครับ ลงทั้งหมดทุกโรงครบไหมฮะ ที่จะลงเนี่ยฮะ
ที่จะลงครบทั้งทุกๆฟาร์มมันทั้งหมดเรามีอยู่9ฟาร์ม
อ๋อ9
9ฟาร์มหมายถึงว่าที่เป็นลูกข่ายของที่นี่อีก8ฟาร์มกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆอันนี้เป็นแม่ข่าย
ไม่ตรงเฉพาะตรงนี้อะ แม่ข่ายเนี่ยจะลงครบเลยใช่ไหม
ลงครบครับลงครบตรงนี้ไม่เราขอบแรกเราจะลง ประมาณขอบแรกนี่ 3,000 ข้างนอกด้วยนะจะลองดูว่าในโรงเรือนกับนอกโรงเรือนด้วยเพราะว่ามันเป็นการวิจัย
ครับ อ๋อ open ด้วย
open door
open กับ
ด้วย
outdoor
เอา door indoor ครับด้วยกัน
ระหว่างผลผลิตอันไหนจะออกมาสมบูรณ์กว่ากันอะไรกว่ากันด้วยทดลองไปในตัวได้ที่จริงมันรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ
โอเค ครับ มันจะต้องกำกับดูแลทุกขั้นตอนมันจะไปอย่างไร
ที่จริงเรารู้คำตอบมันอยู่แล้วล่ะแต่นี้เราจะ ทำจริงๆให้เห็นว่าระหว่าง outdoor กับ indoor มันแตกต่างกันยังไงอันไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้
อันไหนจะได้ผลแตกต่าง ต้นทุนคุณภาพ ที่มันจะเกี่ยวข้องนะครับ
ด้วย
ต้นทุนด้วยผลผลิตด้วยมันจะไปยังไง
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะกระจายไปสู่ชุมชนให้เขามีการเรียนรู้
ครับระหว่าง outdoor กับ indoor พอวัดมาแล้วมันเกิน0.2ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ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 
แต่ว่าแถบภาคอีสานแถวมุกดาหารน่ะ เขา
คือมองดูว่า
ก็ outdoor นะ
มันจะไปสู่ภาคอุตสาหกรรมแล้วกระจายไปสู่ชุมชนได้ยังไง
เออ
ต้องเป็นพืชเศรษฐกิจชัดเจน
ครับชัดเจนแต่ว่ามันจะต้องมีการเริ่มต้นครับ
เออ เออ
ต้องเริ่มต้นครับ <laughs> ต้องหาคำตอบแล้วไม่ใช่ชาวบ้านมาคำเป้าเองเนี่ยมันเสี่ยง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถึงบอกว่าเป็นการวิจัยทั้งวิจัยเรื่องคุณภาพการผลิต การปลูกการผลิต รวมทั้งวิจัยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่จะต่อยอดไป
ครับ
นะครับที่จะเอาไปประกอบสารตั้งต้นอุตสาหกรรมต่างๆในเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วย
เราก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้ทุกกลุ่ม
ครับครับแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงและโดยเฉพาะสมาชิกที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจเนี่ย
อืม
ในอนาคตหน้าเขาจะต้องเอาไปรวมกลุ่มย่อยทำ อาจจะไปจดวิสาหกิจแยกสาขาทำ
ครับ
นะครับเพราะว่าเรายังไม่เปิดโอกาสให้ต่างคนต่างปลูกเป็นอุตสาหกรรมแต่ว่าตามกฎหมายดูเหมือนจะให้ปลูกใช้ในครัวเรือนก่อนแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าจะทำปลูกให้เป็นอุตสาหกรรมเนี่ย มันจะต้องรวมกลุ่ม เป็นองค์กรเป็นวิสาหกิจเป็นสหกรณ์การเกษตรอะไรพวกนี้ นะครับแล้วก็ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาที่มีการวิเคราะห์วิจัยไปด้วย
ในเชิงปฏิบัติการแล้วเราวิเคราะห์วิจัยมาแล้วเราก็อยากเป็นพี่เลี้ยงและเป็นครู
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
และเป็นศูนย์ เพื่อจะชี้นำให้ประชาชนรู้ในทางบวกที่ดีที่ถูกต้องที่สุดเพื่อผลผลิตที่เป็นหนึ่ง
ถูกถูกถูกครับ ครับ ครับครับ ถูกต้องถูกต้อง
ไม่งั้นถ้าเรียนผิดมันก็ผิด
<laughs> ถ้าผิดกัดไม่ดูผิดไม่แรกผิดหมด
ใช่ฮะนี่คือประเด็นแรกไม่งั้นจะทะลุไปถึงคำว่าเศรษฐกิจมั่นคง รากหญ้าชาวบ้านก็จะยาก
ถูกต้อง ผมว่าเรามาถูกทางตรงที่ว่าเราเริ่มต้นที่มันเป็นกลุ่ม
ฮะ
ศึกษาเป็นกลุ่มแล้วก็มีหน่วยงานพี่เลี้ยง
ใช่ ฮะ
นะครับทั้งมีทั้งหน่วยงานทางการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มีด้วยหน่วยงานทั้งสาธารณสุข
ครับ
นะครับ ให้การกำกับดูแลอย่างอันนี้การตรวจฟาร์มตามอะไรก็อย.และก็กระทรวงสาธารณสุขของสาธารณสุขจังหวัดเขา
ครับ ถูกต้องทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนครับ ทีนี้พอมันเดินไปพอได้ผลสำลิดเนี่ย มันถึงจะสามารถกระจายไปสู่ชุมชนอย่างมีคุณภาพได้
ใช่
ไม่งั้นชาวบ้านมาลองผิดลองถูกเนี่ยมันเจ๊งตั้งแต่เริ่มต้น
ถูกฮะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เราภาคภูมิใจว่าเราได้เป็นองค์กรวิสาหกิจชุมชนที่พาพี่น้องเริ่มต้น
ฮะต้นแบบ
นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับรวมสื่อมวลชนได้เข้ามาดู เพื่อจะต่อยอดว่าระยะเดือนนี้เป็นยังไง
ครับ
ระยะที่2ระยะที่3เป็นยังไงนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ย อาจจะไปสกัดกันแล้วได้สารอะไรตัวไหนจะไปเข้าประกอบอุตสาหกรรมอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย
จะขยายต่อยอดอย่างไร
นะครับช่วยกันติดตามนะครับให้ช่วยกันติดตาม งานกัญชาถือเป็นงานใหม่ของประเทศ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ก็เป็นกลุ่มต้นๆของจังหวัด
ครับครับแล้วก็เป็นกลุ่มแรกๆของจังหวัดครับ
เราก็จะมาส่งเสริมกันตรงนี้แหละ
ก็ฝากโดยเฉพาะ สื่อมวลชนนะครับฝากให้กระจาย
ครับ
ให้เข้ามาช่วยร่วมกันตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันกำกับดูแลไปในตัวไปด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วจะดูผลสัมฤทธิ์ไปพร้อมๆกัน
ครับ
แล้วจะผลดีก็คือจะตกสู่ชุมชนพี่น้องประชาชนเราโดยภาพรวม
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับวันนี้ได้เราเริ่มปลูกกันในวันที่ 9 กรกฎาคม นะครับแล้วก็เรา
อืม
ก็จะ พยายามที่จะให้กระจายไปถึงเพราะขอบนี้เนี่ยมันจะไปลงตัวกันประมาณเดือนธันวา
อ๋อครับ
ครับ
นะฮะก็นับถอยหลังไป6
นะครับ
เดือน
นับถอยหลังไป5 เดือนอย่างนี้5 เดือน6
5 เดือน
เดือนอย่างนี้พฤศจิกาธันวาประมาณนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ เราคอยมาดูว่า ความสำฤทธิ์ผลเมื่อเป็นสารสกัดแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะได้มีสารตัวไหนบ้างแล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างไปเข้าอุตสาหกรรมอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนั้นแหละจะเป็นเป้าหมายเรานะครับ
ก็ผม กับผมนายจักรวุฒิไตรวรบกับ คุณ มงคลประดิษฐ์ค่ายก็จะขอโอกาสในวันหน้าที่จะมา
ครับ ยินดีฮะยินดีฟาร์มเรายินดี
ต่อยอดฮะต่อยอดและขยายความและเป็นกำลังใจให้ตลอดทุกขั้นตอน
โอ เคขอบคุณกำลังใจขอบคุณกำลังใจพี่น้องทั่วๆไปพี่น้องประชาชนที่มองดูเราอยู่แล้วขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่จับจ้องดูมันจะไปยังไง
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับ
ฮะก็ตอนนี้เราก็จะอยู่ในสาธารณะอยู่ในที่แจ้งแล้วแหละเพราะงั้นมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องลับซับซ้อนอะไรฮะเรา
จ ริง ครับ ครับได้แจ้ง โดยเฉพาะฝากพี่น้องเราที่ ปลูกใต้ดินมานานบางคนนี่เซียนเลยล่ะฮะมีความชำนิชำนาญมาก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะครับได้หมั่นเข้ามาเพื่อให้คำแนะนำเราเนี่ยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่คอยเป็นพี่เลี้ยงคอยแนะนำอยู่แล้วล่ะอีกส่วนหนึ่งแต่ว่า
ครับ ฮะ
อย่างไรก็ตาม10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ปลาเห็นไม่เท่ามือคำนี่ที่เขาทำกันมาแล้ว
ฮะ ก็แนวปฏิบัติ และประสบการณ์
บางคนโอ้โหผมไปเห็นแล้วนะฟาร์มใต้ดิน
ครับ
โอ้งามมาก <laughs> โอเค
แนวปฏิบัติและประสบการณ์เขายอดมากฮะฮะ
ฝากเข้าบันแวะเวียนเข้ามาให้ความรู้เราด้วยนะครับมาเติมเต็มให้กับพวกเราขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอขอบคุณครับท่าน ครับขอบคุณครับ
8 ล้านกว่าบาท
เยี่ยมชม
ดินนี่ ตามวิจัย
โอ้ดินเอามาจากศูนย์วิจัยไง
ความอะไร
ไม่ธรรมดา อะไรที่เหมาะ
เนี่ย
ให้ผลผลิตดี
โรงนี้กับโรงนี้ใช้ดิน ของผมอยู่ที่พี่ไม้เนี่ย ก็ลืมพูดถึงพี่ไม้ไว้
ตัดช็อตได้ไหม
ลอง
ขอต่อทางนี้หน่อยครับเพิ่มข้อมูลหน่อย
มาตัดต่ออีกนิดนึง
ขอเพิ่มข้อมูล
เพิ่มข้อมูลแล้วไปตัดต่อให้หน่อย ก็เรียนพี่น้องอีก รายการหนึ่งนะครับที่ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งที่ผมเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน อยู่ที่โครงการกัญชาเมืองพิมายนะครับ ที่นั่นเรา บรรจุไว้ 1,600 ต้นแต่ว่าเราทำเป็นโรงเดี่ยว โรงละ440 ต้นโดยประมาณนะครับที่คิดกันไว้มันก็จะได้ประมาณ 1,700 1,800 เนี่ยนะครับ ก็ ที่นั่นนี่เราทั้ง4โรงเราแยกส่วน เราทำการวิจัยร่วมกับราชภัฏนี่ อัตราส่วนผสมของดินปลูกนี่คนละอย่างนะครับ4รายการนะฮะ สี่อย่างก็ทดลองดู ว่าสรุปแล้วเนี่ย ดินสูตรไหนผสมอัตราส่วนเท่าไหร่เนี่ยจะดีที่สุด แล้วก็จะเป็นต้นแบบให้พี่น้องฟาร์มต่างๆรวมทั้งพี่น้องที่จะนำไปใช้ได้ นะครับเราต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับโดยคณะวิทยาศาสตร์ของราชภัฏท่านอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนากรเฟื่องกลางเป็นแม่ทีมและก็ฝากขอบคุณไปยังท่านอาจารย์ดร.อดิศร เนาวนนท์นะครับซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏท่านสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะ และท่านก็กำกับดูแลท่านก็ถามไถ่อยู่ตลอดเวลาติดตามตลอดเวลา ท่านบอกว่ามหาวิทยาลัย ราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน เพราะนั้นอะไรที่มันเกิดมรรคผลต่อชุมชนเนี่ยท่านยินดีที่เขามาช่วยเหลือ เราก็รับความอนุเคราะห์จากท่านจัดนักวิทยาศาสตร์หลายชีวิตหลายสิบชีวิตนะครับออกไปช่วยเราดู ในฟาร์มต่างๆที่เราอยู่ในเครือข่ายทั้งหมด9ฟาร์มเนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่เกื้อกูลพวกเรา นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อพี่น้องประชาชนที่กระจัดกระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆในส่วนต่างๆของจังหวัดโคราชเรา นะครับฝากอันนึงก็คือที่พิมายเราเนี่ยเราทำเป็นต้นแบบอยู่แล้วนะครับที่นั่น ก็มีโอกาสไปแวะไปเยี่ยมพิมายก็ไปแวะเยี่ยมกัญชา <laughs> ไปเที่ยวพิมาย
ใกล้ไหนสะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ครับครับก็อยู่ที่พิมายถ้าท่านไปเที่ยวพิมายอยากมาเห็นอยากไปเห็นฟาร์มกัญชาที่พิมายก็แวะเข้าไปนะห่างจากพิมายประมาณ7 กิโล นะครับอยู่ใกล้กันอยู่ที่ตำบลลังกาใหญ่นะครับบอกฟาร์มกัญชาเมืองพิมายเนี่ยเขารู้กันทั้งอำเภอ นะครับอยู่ตรงไหนขอบคุณมากครับ
ในประเด็นอีกอันหนึ่งก็ในส่วนก็อยู่ในระหว่างวิเคราะห์วิจัยณเวลานี้เพราะฉะนั้น ดินชาวบ้านก็ต้องเป็นก็ต้องบอกว่าดินธรรมชาติเนาะดินธรรมชาติแบบชาวบ้าน
ครับผม ครับนี่
ถ้าใครสนใจในส่วนของดินที่จะปลูกแบบหวังผล
ครับ
ก็ติดต่อมาที่นี่
ครับติดต่อมาที่นี่ครับพอดีเรา
ใช่ไหมฮะ ขายยังไงครับ
อย่างนี้มันยังไม่ได้เราขอเป็นผ่านการวิจัยก่อนดีไหมรอบแรกก่อน
ครับโอเครออีกนิดนึงนะครับเรื่องดินที่เหมาะกับกัญชา
<laughs> เพราะว่า ครับ
ได้วิเคราะห์วิจัยแล้ว
รอสักปลูกสักรอบหนึ่ง
โอเคครับ
มันจะได้มาตรฐานที่เรามั่นใจได้ที่สุดถ้าหากว่าเราเอาไปตอนนี้ก็วิจัยไปพร้อมๆกับเราเนี่ยผมเป็นห่วง
ครับ ครับครับเข้าใจ
ให้ได้ผลสำลิดก่อน
เราจะบอกว่าดินอันไหนที่เหมาะ
เนาะ สูตรนี้เหมาะที่สุด
ใช
นะค่รับ
นี่สำคัญ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
นี่สำคัญฮะ ครับผมขอบคุณครับ